โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ผมในรายการ โอ พี เค นะฮะกับเกม Team Fortress ทู นะฮะ Emulator Mobile นะครับผมอ่าซึ่งวันนี้มันก็ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดเจ็ด นะฮะ แล้วเราก็จะมาดูพร้อมกันนะครับว่ามีอะไรอัปเดตใหม่บ้างนะฮะ โอเคห้องห้องหาห้องกับสร้างห้องยังเหมือนเดิมนะฮะ อ่าไหนเขาบอกว่ามีไอเทมอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน shop นิดนึง <laughs> อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันมาใหม่หรือเปล่าแต่ว่ายังไงอะผมเป็นคนไม่ค่อยเปิด shop อยู่แล้วนะฮะในเกมนี้ ก็อ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูสักนิดสักหน่อยแล้วกัน แต่รู้สึกว่าแมสนี่จะมาใหม่นะฮะนี่เห็นเขาเขียน new ไว้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูหน้า Play เล่นกันเลยดีกว่านะฮะ Play now โอ้นี่นะฮะเขาก็ได้ทำการเปลี่ยนหน้าแบบหน้าเลือกห้องอะไรแบบนี้ใหม่นะฮะ เฮ้ยมีด่าน cap แล้ว สงสัยด่าน cap จะมาในไม่ช้านะฮะ อือหือแต่ว่าอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่แต่ว่าชื่อด่านทำไมมันเหมือนกันหมดเลยเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าสีมันจะสดกว่าเดิมนะฮะ อันนี้ขนาดแบบผมไม่ได้ตั้งจอนะฮะ แม่ไม่ได้ตั้งเป็น เอส อาร์ จี บี มันก็ยังดูสดขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเราหาแมทสักครู่นะฮะ น่าจะไม่นานเท่าไหร่โอ้เปลี่ยนหน้าโหลด มาแล้วนะฮะ ว้าว เยี่ยมไปเลย ซึ่งการอัปเดตครั้งนี้ที่ผมได้ไปดูมานะฮะ มันก็มีบอกว่าเออเนี่ย ถ้าสมมุติแบบไอ้ลูกจรวดของ Soldier อ่ะเออยิงแล้วมันแบบมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ แล้วก็มีกดเรียกหมอแล้วนะฮะ เดี๋ยวนี้เหมือน พี ซี เลยสุดยอด คือมันอัปเดตมา ห้า อย่างนะครับ คือมี new item แล้วก็ fix bug นะฮะ แล้วก็มีแสงเงาที่เขาอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็แสงเงาตัวละครแหละจากที่ผมสังเกตดูนะฮะ แล้วก็มีของ Soldier นะครับที่เขาบอกว่ายิงแล้วมันจะแบบมีเอฟเฟกต์มากขึ้นประมาณแบบน่าจะเป็นพวกควันระเบิดหรืออะไรประมาณนี้นะฮะ เอาไปว่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปลองในรอบหน้าแล้วกัน และ new update สุดท้ายนะฮะที่เขาเขียนบอกไว้นะครับ ก็คือไอ้พวกด่านแบบพวกหน้าต่างโหลด map อะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งทุกคนก็น่าจะได้เห็นตอนต้นเกมไปแล้วนะครับ ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปนะฮะ อ่า ซึ่ง <laughs> ผมก็ยังแอบมีความหวังเล็กน้อยๆนะครับ ว่าเขาจะเอาแสงเงาแบบเดิมกลับมาอัน แต่ว่ามันคงไม่มาแบบเพราะว่ามันน่าจะเป็นเฉพาะตอนกลางคืนนะฮะ ไอ้ที่ว่าแบบมันแสงสะท้อนที่ผมไปดูฝรั่งมานะฮะ แม่ น่าจะเอาออกจริงนะฮะ เพราะว่าขนาดผมปรับแบบสุดๆไปแล้วมันก็ยังไม่ขึ้นมาให้เห็นนะเนาะ แม่เศร้านะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูนะครับว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมสรุปนะครับ คือมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับ นอกจากแสงเงาเฉยๆนะฮะของตัวละคร โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาลองอีก map หนึ่งนะฮะ ดูซิว่า map นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็นี่ Soldier ก็ยิงแล้วก็มีควันนะฮะ spy เรียกหมอเหรอจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะฮะ นี่ Soldier มันอัปเดตมาก็มีควันจาก อืมเขาเรียกว่านะ missile ของมัน อ่า ผมเรียกมันนะ อาร์ พี จี กัน <laughs> เอาเป็นว่าลูกลูก missile ของมันมันมีควันเพิ่มเข้ามานะฮะ คือแบบ smoke แบบเป็นเอฟเฟกต์ smoke ออกมารอบๆขึ้นนะฮะ ก็เป็นอะไรที่แจ่มอยู่นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าไปเอาเอกสารซะหน่อย แต่ว่าสีนี้รู้สึกว่าสดมากกว่าเดิมเลยนะ <laughs> ขนาดแบบไม่ได้เร่งจอให้เป็น เอส อาร์ จี บี มันแบบมันยังรู้สึกสดมากเลยนะฮะ นี่ก็ประมาณนี้นะฮะโอ้ถ้าผมเปิดเร่งสีมันจะสดกว่านี้ขนาดไหนเนี่ย เมื่อกี้เห็น spy วิ่งผ่านหน้าแวบๆแต่ผมไม่สนใจนะ <laughs> เราใส่ไม่สนโลกเอากระเป๋าไปส่งอย่างเดียวนะฮะ นี่คือหน้าที่ของผม <laughs> โอเค เดี๋ยวเรารีบเอากระเป๋าไปส่งไปดูในด่านต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะ รู้สึกเหมือนจะมีคนบวกอยู่ในนี้ อ้าวว่าไงดิบูแมน เดี๋ยวค่อยไปเก็บ skill มันนะฮะ เอากระเป๋ามาส่งก่อน จะไปไหนวะแม่คุณ ไม่โดนอ่ะ อืมได้อยู่มันขึ้น damage อยู่นะฮะ ยิงไม่โดนแต่ว่ารัศมีการระเบิดมันสุดยอด โอเค เอาไปนว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู map ต่อไปไว้แล้วกันนะฮะว่ามันมีแสงเงาอัปเดตอะไรมาบ้างนะฮะ ส่วนลูกมันที่ยิงออกมาก็เป็นประมาณนี้นะ โอเค มานะฮะ เรามาต่อเลยนะครับกับ map ต่อไปนะฮะ ก็คือ map แรกเลยที่เกมมันมีนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตเล่นเป็น Heavy นะฮะ โอเค มาเข้าเกมมาแล้วนะฮะ อย่างแรกที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็อย่างที่บอกนะฮะ ก็คือแสงเงาที่เขาอัปเดตเข้ามานะฮะ มันก็จะเป็นตัวคนเลยนะฮะ แต่ว่าดูๆแล้วมันยังมีการแบบแตกๆนิดนึงนะฮะ เหมือนแบบ มันยังแบบรูปทรงมันยังเป็นแบบแตกๆยังไงไม่รู้นะฮะ นี่นี่ก็แสงเงานะฮะ ก็ถามว่าโอเคไหมสำหรับตัวสำหรับผมผมชอบนะ <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมที่ดูนะฮะ แต่ส่วนตัวผมชอบอะนะ แบบนี้ โอ้โหควัน ควัน อาร์ พี จี มาเต็มเลย Soldier ฝั่งมันสองนะฮะ เยี่ยมไปเลย อื้อหือ รู้สึกว่า minigun มันจะแบบ <laughs> เหมือนกระสุนมันแบบ เป็นลูกเป็นหัวแบบเราเห็นเป็นหัวได้ง่ายขึ้นยังไงไม่รู้นะฮะ แม่ อุ้ยโอ้โห มันยิงแสกหน้าผมไปแป๊บเดียว นิดเดียวสิ ไม่ใช่แป๊บเดียว <laughs> เอาว่าไงไพโร หมวกสไตล์การแต่งตัวในเท่นะเพื่อน รู้สึกว่า map นี้ก็จะอัปเดตแค่แสงเงาเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรมากเป็นพิเศษนะฮะ ก็ อืม โอเค <laughs> ก็เดินเข้ามาให้ดูนิดๆหน่อยๆนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไป map ต่อไปกันเลยดีกว่า มานะครับ มากับ map ของหุ่นยนต์นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวรอบนี้ผมลองเล่นเป็นหมอสักหน่อยนะฮะ มานะฮะ เปิดมาละ ว้าว สีสันก็เปลี่ยนมาจากตอนกลางคืนมาเป็นตอนกลางวันแล้วนะฮะ เพราะมันหมดฮาโลวีนอ่ะเนาะ แล้วก็ โอ้โห น้ำก็ยังเป็นแบบเดิมนะฮะ ทุกอย่างยังโอเคนะฮะ อุ้ย เริ่มละ แม่ ตรงนี้ก็รู้สึกว่าแสงเงาจะถูกอัปเกรดขึ้นมามากขึ้นนะฮะ ว้าว แล้วพื้นหลังก็เป็น <laughs> เทือกเขาหิมาลัยหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจนะฮะ เฮ้ย มีคนเรียกหมอ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตในครั้งนี้ ส่วนตัวผมว่ามันแสงเงามันก็สุดยอดเลยนะฮะ แบบโอเคเลยนะฮะสำหรับผมนะ แม่ เขายิงอะไรเนี่ย <laughs> เป็นบอทสินะแม่ โอเคเดี๋ยวโดดไม่ติด เดี๋ยวผมจะเดินไปดูด้านหน้าสักหน่อยนะครับว่าแสงสีมันเปลี่ยนอะไรไปมากน้อยแค่ไหนนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะไป map ต่อไปเลยแล้วเดี๋ยว map สุดท้ายผมค่อยเล่นเกมแบบเต็มๆแล้วกัน โอเคก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวผมไป map ต่อไปเลยดีกว่านะครับ มานะฮะกลับมาสุดท้ายกับ map payload นะฮะส่วนไอ้ map ด้านล่างผมเดาว่าจะเป็น map cap นะไอ้พวกที่แบบมันยืนยึดฐานกันนะอืมผมเดาว่าจะน่าจะเป็นด่านแบบนั้นนะฮะแต่มันยังไม่มานะฮะ ก็ <laughs> ในอนาคตก็รอต่อไปนะครับ โอ้ไหนไหมไหมแสงเงามันเหมือนมันเป็นโครงกระดูกอะฮะลองดูดีนะครับ มันแบบ ยังไงอะมันไม่ balance กับตัวยังไงไม่รู้อะอันนี้ส่วนตัวสำหรับความคิดผมนะฮะมันแบบเป็นโครงกระดูกยังไงไม่รู้นะฮะ <laughs> แม่ อธิบายไม่ถูกนะฮะมันเป็นแบบจุดๆๆๆๆอะ แม่โอเคเดี๋ยวผมจะเดินไป ห้านาทีโอเค เดินไปกันฐานก่อนนะฮะ ทีมนู้นมี sniper สอง scout สอง spy หนึ่งโอเคฝั่งนู้นยิงแรงจัดจ้าดนะฮะฝั่งผมมี heavy สองก็มี scout สามนะฮะ <laughs> แม่ไม่เอา heavy ให้หมดทั้งทีมเลยวะ <laughs> โอเคตอนนี้ผมก็รอต่อไปนะฮะรอทีมฟ้าดันเข้ามากดการ์ดไว้รอโอ้โหเป็นดงเป็นดงฮะดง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  เรียบร้อยอุ้ย spy รุนแรง <laughs> โอเคสกอร์ไม่น่าเกลียดนะฮะค่าหนึ่งตายหนึ่งถือว่าไม่น่าเกลียด อืม เรียกหมอแต่ว่าทีมเราไม่มีหมอเลยนะฮะ <laughs> เยี่ยมไปเลย แม่แต่เอาตรงๆนะผมชอบเกมนี้ในเวลากลางคืนมากกว่านะฮะเพราะว่าเราได้แบบเห็นแสงเงาอะไรมากกว่านี้นะครับคือเอาง่ายๆผมอยากให้เกมมันแบบปรับเลือกได้นะฮะว่าแบบจะเล่นในแบบตอนเช้าหรือแบบตอนกลางคืนนะฮะ คือแบบเอาส่วนตัวนะผมชอบตอนกลางคืนมากกว่านะเพราะว่าแบบแสงเงามันเปิดไฟแล้วมันแบบยังไงอ่ะมันเห็นแสงเงาว่ามันเปลี่ยนมิติมากกว่าตอนเช้านะฮะแต่ตอนเช้าข้อดีมันเลยคือแบบผมชอบแบบท้องฟ้านะ แต่มันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะฮะผมก็ไม่สามารถพูดแบบ <laughs> พูดได้แบบเต็มปากเต็มคำนะฮะว่าอันนี้สวยที่สุดอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคแต่มันก็ เยี่ยม <laughs> สวยวะทีมมันเริ่มดันแล้วนะฮะแปลว่าบอทโหดจริง แหมบอทโคตรฉลาดเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะรีบไปกันฐานก่อนนะฮะ มันออกมายังโอเคมันยังไม่ออกมา แม่รู้สึกว่าเราอาจจะต้อง cap นะฮะเราวิ่งไปบวกกับพวกมันไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมจะหาทาง cap ก่อนอุ้ยอุ้ย spy ไม่นะพี่อย่าทำอย่างนี้ no เรียบร้อยนะฮะ อืมเลือดเดือดสิบห้าเอื้อ scout ไอ้บ้าจริงโอ้บอททีมเรายังเอาอยู่นะฮะ เสียงเป้ง โอ้ยเกมเดือด <laughs> เล่นกับบอทก็เดือดได้นะฮะเยี่ยมไปเลย scout วิ่งติด <laughs> วิ่งติดรถไฟ <laughs> แม่ อีกสามนาทีนะครับ cap กันไปแบบยาวๆ วันนี้ผมก็ชาร์จแบตมาเต็มที่นะฮะ แม่คลิปที่แล้วนี้แบตเหลือสี่เหลือห้านี่ Snapdragon นี้ไว้วางใจไม่ได้เลยนะฮะ <laughs> ลดประสิทธิภาพเอาสักเครื่องกูแบบ กระจอกไปเลยนะฮะ อุ้ยเรียบร้อย scout แตก โอเคผมว่าผม cap อยู่ตรงนี้ก็ได้นะ sniper สองคน พี่ก็จะขยันมากกันเหลือเกิน โอเคนะฮะ ทีมมันเหลือหนึ่งคนนะจอกมาไหมจอกมาไหม ผมไม่กล้าไปไล่มันอะเพราะแบบบอทมันยิงโหดมากนะฮะ ผมว่าผม cap อยู่ตรงนี้ดีกว่า cap ตรงนี้น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดละสำหรับผมมั้ง <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะรอต่อไปนะฮะ มันไม่มาสักทีอ่ะ ผมขี้ค้านรอ อ้าวว่าไงจ๊ะน้อง spy ตายซะ เรียบร้อย โอ้โห scout sniper โอ้โห ยกกันมาทั้งตำบล <laughs> เรียบร้อยนะฮะ วิ่งไปบวกแบบแบมโบ้ <laughs> ไปอย่างเท่ <laughs> จบอย่างเขียด จบแล้ว ไปอย่างหงจบอย่างเขียดนะฮะ อุ้ยแต่ทีมเรานี่แบบ cap อยู่กับ <laughs> บอททีมเรานี่แบบ cap อยู่กับ รถแบบรถไฟฝั่งมันเรื่อยๆไปนะฮะ แม่ ไม่รู้จะเรียกอะไรดีนะฮะ <laughs> รถไฟที่ขนนิวเคลียร์เหรอ <laughs> คือมึงเอาลูกนิวเคลียร์ยัดลงไปเลยเหรอ <laughs> แม่ โอ้โห ยังอยู่ที่เดิม โอเค ยังได้อยู่นะครับ อีกหนึ่งนาที อุ้ยมันมาตอนไหนเนี่ย เสียงลูกซองนี่คือแบบเมื่อกี้นี่แบบลั่นกระหน่ำมาก ลูกโม่ แม่เจ้า โอ้โห จะตีหนึ่งแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมต้อง รีบจบ แต่มันรีบจบไม่ได้สิ เกมมันนับอีกหนึ่งนาทีกว่า นี่แหละฮะ สาเหตุที่ผมไม่อยากเล่นเป็นทีม <laughs> เป็นทีมป้องกันบ้านนะฮะ แหมผมเชื่อว่าถ้าแบบผมเล่นทีมดันเล่นกับบอทปั่นนี้ผมจบเกมไปแล้วนะฮะ yes ได้เลือดสองร้อยห้าโอเค มาผมแคปอยู่ตรงนี้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาด้านหลัง โอ้โห มาตอนไหนเนี่ย เอื้อ โดนสเกลฆ่าอีกแล้วนะฮะ โอ้แต่ทีมเรานี้ โอ้โห ยังไม่ตาย โอ้บอททีมเรามันสุดยอดจริงๆเลย โอ้ซาร่าทำไมบอทมันโหดอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ แม่ เกิดนานเหมือนกัน <laughs> เว เว เฮลวี จะนี่มันจะร้องไห้ มันจะหัวเราะเนี่ย <laughs> แม่ผมรอให้เกมนี้มันอัปเดตแซนด์วิชกับช็อกโกแลตนะ <laughs> คือในแบบในคอมผมชอบแบบชอบแบบให้ตัวละครมันกินช็อกโกแลตอะคือมันเท่มากนะ กินช็อกโกแลตกับเอ่อแซนด์วิชอืม แม่เวลาถ่ายรูปมันเท่นะฮะ ไม่ใช่อะไรหรอก โอเค อีกสี่สิบวิผมยืน cap อยู่ตรงนี้เฉยๆก็น่าจะได้แล้วนะฮะ Come on man จะออกมาทางนี้สิ Come on bro เรียบร้อยได้นะฮะ ชอบเสียงจริงเลย <laughs> โอเคเหลืออีก ยี่สิบ วินะฮะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะฮะสำหรับการอัปเดตครั้งนี้ ก็เอาเป็นว่าง่ายๆเลยนะ ที่ผมสรุปมาก็คือเขาอัปเดตแสงเงาตัวละครเพิ่มขึ้นมา แล้วก็อัปเดตหน้าต่างการโหลดขึ้นมาใหม่นะฮะ แบบเปลี่ยนหน้าต่างการโหลด แล้วก็อัปเดตไอเทมเข้ามาเล็กๆน้อยๆ แล้วก็แก้บั๊กนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับการอัปเดตครั้งนี้ แต่ว่าส่วนตัวผมชอบนะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมในรายการ Aon APK กับเกม Team Fortress ทู Emulator ใน mobile ก็น่าจะขอจากเพียงแค่นี้ผมไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับ part นี้ผมไปไว้นะครับผมเอาเป็นว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์อย่าลืมกดแชร์ผมไปแล้วนะ บ๊ายบาย